สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง Ch_DIY นะครับ สวัสดีผู้ติดตาม 700,000 วิวนะครับ 700,000 คน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไมค์ก่อนไป7คน สวัสดีผู้ติดตาม 7 คนนะครับ ขำๆครับพี่น้องครับ เราอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับ อย่าไปคิดยากนะครับ คิดให้มันยากมันก็ยากนะครับ วันนี้ครับ มีของมาส่งจาก Shopee นะครับ สั่งของไป Shopee ตั้งแต่ วันเสาร์นะครับ สั่งอะไรมาดูกันครับ ฉีกเลยนะ แฟบ สั่ง สายไฟครับ สั่งสายไฟ เป็นสาย THW ครับ เป็นสาย THW นะครับ ผมสั่งมาทำสายกราวนะครับ สายกราว สายดิน สายกราวนะครับ ที่ต่อจาก ตู้ คอนซูเมอร์นะครับ ตู้เซอร์กิตเบรกเกอร์ครับ ต่อไป ลงหลักกาวนะครับ ลงแท่งกาวครับ ขนาดสายก็ 10 square มิลนะครับ 10 square มิล1คูณ10 sqmm นะครับ sqmm คือตารางมิลลิเมตรนะครับ ขนาดหน้าตักนะครับ หน้าตัก ของทองแดงนะครับ THW ก็คือข้างในนี่จะเป็น ทองแดงนะครับ ถ้า THW แล้วก็มีขีด แล้วก็มีตัว A A ข้างหลังนั่นมาจากคำว่าอลูมิเนียมนะครับ THWA 1 1 ข้างหน้าก็คือขนาด 1 เส้นนะครับ คูณ 10 10 ตัวนี้ก็คือเป็น 10 ก็คือขนาด หน้าตักนะครับ หน้าตักของทองแดงนะครับ ของทองแดงหรือของอลูมิเนียมนะครับ ขนาด 15 เมตรนะ ผมสั่งไป เมตรละ 25 บาทหรือเปล่าจำไม่ได้ แล้วก็ สายสีดำนะครับ สาย THW เหมือนกันนะครับ ตัวนี้1คูณ16นะครับเนี่ย1คูณ16 SQMM นะครับ ตัวนี้จะเอามาต่อเป็น สาย นิวตันนะครับ จาก บาร์กาวนะครับ จากบาร์กาวมาหา main circuit นะครับ ก็เลยสั่ง สั่งตัวนี้มา คือผมจะเปลี่ยนจากคัตเอาท์เดิมนะครับเป็นตู้ circuit นะครับเป็นตู้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด ลูกย่อยนี่10ช่องนะครับก็เลยทยอย สั่งอุปกรณ์มานะครับสั่งมาอย่างละเล็กละน้อยครับเราไม่ได้ เรา ทำแบบ ประหยัดครับก็ค่อยๆสั่งมานะครับ ค่อยสั่งมา ก็ ตู้นะครับตู้ก็ยึดไว้ก่อนแล้วล่ะตู้ circuit ก็ยึดไว้ แล้วก็ปล่อยไฟใช้เป็นบางโซนแล้วนะครับ หลักกาวก็มีแล้วนะครับหลักกาวก็มีแล้ว แต่เผอิญจะย้ายตำแหน่งหลักกาวด้วยก็เลยต้องเพิ่ม ความยาวนะครับของสายกราวนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับวันนี้ไม่มีอะไรมากก็มาคุยกัน ในช่วงวันหยุดนะครับวันนี้วันที่28เบิดมือละพี่น้องมื้อนี้28เบิดมือเด้อ วันอังคารนะครับ เป็นวันหยุดนะมื้อนี้เป็นวันหยุด ราชการนะครับ จะ ผู้ที่จะเดินทางนะครับไปไหนมาไหนนะครับก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเดินทางถึงจุดหมายปลายทางนะครับโดย สวัสดิภาพนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับดูแลสุขภาพนะครับ ไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้ทั้ง ช่อง CSDIY นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องนะครับ ช่องน้อยๆผู้ติดตามน้อยๆนะครับ <laughs> อนาคตก็ อยากให้ผู้ติดตามหลายๆนะครับ ทางช่องก็จะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปดีๆคลิปที่มีประโยชน์บ้างแล้วก็ ไม่มีประโยชน์บ้างเอา <laughs> มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ทุกคลิปนะครับ เอาไปเอาไอเดียเอาแนวทางนะครับไปประยุกต์ใช้นะครับ กับบ้านของท่านนะครับให้เกิดประโยชน์ครับ สวัสดีครับ